สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องคนรักต้นไม้168นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ เราก็จะพาทุกคนมาดูต้นกวักมรกตนะคะ เราก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูค่ะว่า7 เดือนที่แล้วนะคะ ที่เราได้ขยายพันธุ์ต้นกวักมรกตโดยใช้ใบนะคะ เอาชำดินเลย ตอนนี้ดูสิคะทุกคน นี่เห็นไหม เห็นเขางอกออกมาไหมคะ เอา เสียงมะม่วง <laughs> มะม่วงหล่น อันนี้ก็เป็นใบนะคะ ใบที่เราได้ชำดินไว้นะคะ แล้วก็เขาก็งอกออกมาแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วเราก็ ย้ายมาใส่ในกระถาง ให้มันใหญ่กว่าเดิมนะคะ นี่ สวยมาก นี่เห็นไหมคะ ต้นนี้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าแมลงมันจะมากินใบเขานะเนี่ย อันนี้ด้วย เห็นไหมคะ นี่เราก็ใช้ ใบชำเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ด้วย นี่ เราก็มาใส่กระถางที่มันใหญ่กว่าเดิมนะคะ ทุกคน นี่เห็นไหม นี่ประมาณ7 เดือนนะคะ เราใช้ใบมาชำก็ได้เนี่ยทุกคน ค่ะ ถ้าใครอยากดูวิธีการขยายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้นะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ค่ะ นี่วันนี้เราก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ทุกคน สวยไหม เดี๋ยวมาดูต้นนี้กัน ต้นนี้ก็ อันนี้นะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้ใบ ชำ ใช้ใบชำดินเลยนะคะ ปักลงไปแค่นั้นเอง แล้วก็คอยดูแลเขารดน้ำทุกวันนะคะ วันละ1 ครั้งก็ได้ค่ะ หรือว่า ถ้าเห็นดินเขาเริ่มแห้งค่อยมารดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูโซนนี้ นี่มันก็มีบางส่วนนะคะที่ยังไม่งอกเนาะ แต่ใบเขาก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ เหมือนจะมีรากของเขาอยู่เนาะ อันนี้ก็เห็นไหม ดูเขางอกออกมาแบบนี้ อันนี้เราต้องเอาไปใส่กระถางแล้วนะคะ อันนี้ก็งอกนะคะ ดูถุงผุหมดเลย นานมาก อันนี้ก็งอกมาเหมือนกัน ส่วนต้นนี้ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ อันนี้เขาก็ เหมือนจะติดแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีแบบ อะไรงอกออกมา แต่ดู ข้างล่าง อันนี้คือรากของเขาเนาะ เห็นไหมคะทุกคน เราสามารถขยายพันธุ์แบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ กระถางขยาย ให้เหมือนอันเมื่อกี้เนาะ นี่นะคะทุกคน สวยมาก ขยายพันธุ์ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะแต่ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเหมือนกันเนาะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ